คือถ้ามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับ แล้วก็คือใช้ถุงยางด้วยนะครับ แล้วก็ถุงยางเกิดแตกณขณะปฏิบัติการตรงนั้นอยู่อะครับ เราจะทำยังไงครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มียาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ย เราจะทำยังไง แล้วก็ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวครับก่อนที่จะลงผมต้องถามปฏิบัติการอันนั้นก่อนว่าปฏิบัติการกับภรรยาเป็นการส่วนตัวและไม่ได้เปลี่ยนใจหรือปฏิบัติการนั้นเกิดจากความรักชั่วข้ามคืนเจอกันชั่วคราว
ถ้า
เพราะมันต่างกันเยอะ
อ๋ออ๋อปฏิบัติการรักชั่วข้ามคืนครับ
ขอบคุณครับตะกี้เนี่ยคำถามเนี่ยถามเพราะว่ากลัวผู้หญิงท้องอย่างเดียวแต่ผมเนี่ยกลัวคุณจะติดเอดส์ เข้าใจไหมครับ ไอ้เรื่องท้องเนี่ยนะครับเราจะต้องนั่งรู้ว่าถุงยางรั่วหรือคุณผู้หญิงอยากจะให้แฟนท้องแฟนทำให้เราท้องเอาเข็มเจาะมันพูดกันเล่นในหนังซะเยอะในชีวิตจริงนะไม่ค่อยเป็นหรอกเพราะว่าถุงยางอนามัยในข้างนอกมันมีเคลือบสารอะไรต่างๆไว้เยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะให้ท้องเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินเราต้องรู้ว่ามีอยู่สองชนิด ชนิดแรกคือที่ขายเป็นทางการแผงละสองเม็ดนั่นคุณต้องรับประทานภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากมีความสัมพันธ์กันถูกไหมครับแต่เรามีอีกชนิดหนึ่งเราเรียก morning after pills คุณไปหาคุณหมอคุณหมอจะใช้ยาคุมกำเนิดชนิดธรรมดานี่แหละในปริมาณที่สูงเป็นพิเศษ ให้รับประทานซึ่งยาคุมกำเนิดชนิดนั้นคุณสามารถรับประทานได้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์นั้นยังมีเวลาเหลือเยอะเรื่องนั้นนะเรื่องป้องกันตั้งท้องเรื่องจิ๊บจ้อยเลยนะครับคนก็นึกแต่เรื่องท้องเท่านั้นเรื่องใหญ่ก็คือคุณจะรู้ไหมว่าคุณจะติดเอดส์ไม่ติดเอดส์คุณมีโอกาสเท่าไหร่ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเกิดมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแล้วคุณจะต้องกลับไปอยู่กับภรรยาคุณจะต้องเว้นระยะเท่าไหร่ให้แน่ใจว่าไม่เป็นอะไรหรือถ้าเกิดจะมีกับเธอเธอชวนจะปฏิเสธยังไงถึงจะไม่โดนว่าโอ้โหเรื่องยาวไหมครับไอ้รักชั่วค่ำคืน นะงั้นเรื่องนี้จึงเรื่องสำคัญว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะถ้าเกิดคุณไปติดเชื้อ เอช ไอ วี มาเนี่ย เพราะว่าถุงยางมันแตกถุงยางมันรั่วนั่นน่ะอันดับแรกก็คือพอเริ่มรั่วปั๊บต้องรีบลุกนะครับอย่าแช่ต่อนะครับ รีบไปห้องน้ำเอาน้ำฉีดล้างให้หมดถ้ามีสบู่ประเภทล้างมงล้างมืออะไรต่างๆล้างไปเลยเพราะมันเป็นไวรัสหรือถ้าเกิดมีผงซักฟอกยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่า ตกใจกันใหญ่ถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงผงซักฟอก นี่พูดจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าสบู่นั้นมันเป็นด่างถูกไหมครับแค่ทำความสะอาดเฉยๆแต่ผงซักฟอกที่เขาเรียกว่า detergent นั่นน่ะมันทำให้เกิดฟองเกิดออกซิเจนเกิดอะไรทั้งหลายตั้งเยอะในปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นผงซักฟอกมาโดนไวรัสไวรัสตายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีผงซักฟอกอยู่ตรงนั้นในแถวๆนั้นอยู่เอาผงซักฟอกล้างเลยมันไม่แสบหรอกเชื่อผมเถอะแต่ถ้าไม่ได้สบู่ก็ยังดีล้างหลายๆครั้งโอกาสที่ไวรัสจะไปโดนก็จะน้อยลงไปจริงไหมครับ นะครับหลังจากนั้นก็ไปตรวจเช็คภายในสามเดือนว่าไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี หกเดือนไม่มีก็สบายครับนะครับนั่นก็คือเรื่องของตอบให้ครบสองอย่างเลยนะครับ